สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทานอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพับเป็นหมอนมงคลแบบนี้ค่ะ ติดโบน่ารักมากเลย แบบนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์กันดีกว่าเนาะ อุปกรณ์แรกก็มีริบบิ้น เราใช้ริบบิ้นตาระฆังเนื้อทรายนะคะ แล้วก็เหรียญ แม็ก กรรไกร แล้วก็ปืนกาวค่ะ สำหรับติดโบ แล้วก็โบนะคะ นี่ไว้สำหรับติดหมอนนะคะ นี่ค่ะ น่ารัก โอเค ตัดริบบิ้น ยาว สี่สิบห้า เซนนะคะ จำนวน สาม เส้น แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาพับเป็นแบบนี้ นี่ วิธีการพับนะคะ เริ่มแรกหยิบริบบิ้น ขึ้นมา พับครึ่งค่ะ อันนี้เราพับไปแล้วเส้นหนึ่ง เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสองเส้นนะคะ เริ่มแรกก็ พับครึ่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับลงมาตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นรอยพับอยู่ พับลงมา อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ปิดลงมาหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้น พับไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับมาข้างหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นล่าง สอดเข้าไปที่รู ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ พับครึ่งนะคะ ให้เห็นรอยพับ เสร็จแล้วก็บิดริบบิ้นเส้นข้างบนนะคะ ลงมาให้ด้านนี้ขนานกับเส้นที่เราพับอยู่ เห็นรอยเส้นที่เราพับไว้ แล้วก็กดลง เสร็จแล้วก็พลิกลงมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็ พลิกกลับไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็มาข้างหน้า อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ ม้วนพลิกตาม ตามแนวริบบิ้นค่ะ แล้วก็สอด อย่างนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เราได้ครบสามเส้นแล้วนะคะ แบบนี้ เริ่มแรกนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา หนึ่งเส้น สองเส้น เอาทับนี้นะคะ ตรงนี้ เราจะเปลี่ยน ตรงนี้เราจะให้เป็นแถบขาวอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากทำเป็น สีอื่นหรืออะไร เป็นริบบิ้นขอบทองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ เราก็จะใช้วางไว้ตรงนี้อันเส้นที่สองนะคะ ก็ตามด้วยเส้นสุดท้าย แบบนี้นะคะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วกลัวริบบิ้นจะหลุดนะคะ เวลาสานกัน เราก็จะใช้แม็กเนี่ยค่ะ แม็กไว้ แบบนี้นะคะ เราจะแม็กไว้แบบนี้นะคะ การริบบิ้นมันลื่นแล้วหลุดนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เริ่มแรกเราใช้ริบบิ้นฝั่ง ขวามือนะคะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองเนี่ยนะคะ เราก็พลิก อย่างนี้ สอดเข้าไปใต้เส้นสีเขียว แล้วก็ สอดขึ้นมาเส้นสีขาว สีเหลือง สลับกันแบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นต่อไปค่ะ เส้นสีขาว ก็ มาข้างหน้า สลับไปมาอย่างนี้นะคะ ดึง ไม่ต้องตึงๆมากนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้าย เส้นสีเขียว ไว้ข้างล่าง ข้างบน แบบนี้นะคะ เราจะทำสลับสลับกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นหมุน ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากฝั่งขวามือนะคะ เส้นสีเขียว เส้นสีเหลือง โค้งมาต่อสอดใต้เส้นสีเขียว แล้วมาก็ข้างหน้าเส้นสีขาว สลับแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นสีขาวค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สลับ ไว้ข้างบน ไว้ข้างล่าง และ อย่างนี้ ต่อไปเส้นสีเขียวค่ะ เส้นสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ สลับไปมา เหมือนการสาน แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่เหรียญเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด กดด้านนี้นะคะ กดริบ บินลงแล้วก็จับพลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะสานเก็บริบบิ้นค่ะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ หรือใครถนัดอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ สอดเก็บเลย แล้วก็ดึงให้กระชับไปด้วยนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ สอดเก็บ จนกว่าริบบิ้นจะหมดนะคะ จากได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นที่เกิน ออกนะคะ ที่เหลือออกไป อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่โบค่ะ อย่างนี้นะคะ โอเค ต่อนั้นเราก็มาใส่โบกันนะคะ โอเค เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอนของเรา เป็นไงบ้างคะ เป็นหมอนมงคลลายน่ารักน่ารัก แบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ